ใช่มันก็เหมือนว่าหนูไม่แคร์จริงๆอะค่ะมันเหมือนมันเหมือนเราใส่ใจแล้วก็รักตัวเองมากกว่าณตอนนั้น แต่ถ้าเกิดเขาหายไปจริงๆก็คงแบบเสียดายมากเงี้ยค่ะนะถ้าถ้ามันนึกถึงตอนนี้ก็ก็เสียใจที่ไม่แคร์เขาแล้วหนูก็รู้เลยว่าถ้า
อืม
เขาไม่ได้รักเรามากๆจริงๆหรือว่าอยากไปต่อกับเราอะมันจะไม่มีวันนี้เกิดขึ้นเลยอะ
อืม
เขาคงจะไปหาคนอื่นหรือว่าเลิกกับเราไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะยังโชคดีที่บนความนิสัยแย่ของเราตอนนั้นน่ะเขายังอยากพัฒนาและยังอยากเปลี่ยนเราอยู่ยังอยากให้ไปต่อ
ค่ะ
มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงถึงปัจจุบันแล้วมันก็
เขาคงคิดว่าเรายังคงเป็นแบบพอพัฒนาได้
โชคดี เขาก็คงจะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ตอนนั้นน่ะเอาจริงหนูก็เป็นคนนิสัยยังแบบไม่ค่อยแคร์กับรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ ก็แยกย้าย
ชมพู่เคยขอโทษเขาไหมคะ
ขอโทษค่ะ
อ่า
มีช่วงที่แบบเนี่ยเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันสำคัญมีค่าแล้วก็มีความสุขในในแบบไหนเงี้ยค่ะก็ก็พยายามจะใส่ใจเขาแล้วก็ขอโทษ อะไรที่ทำไม่ดีแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนตัวเองในมุมที่เอ่อให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาทำให้เรามาเยอะแล้วอะคือจริงๆแล้วครอบครัวก็ทำความสุขให้หนูอย่างที่เขาบอกบางทีเราอะชอบชอบเหนื่อยแล้วลืม
อืม
ว่าจริงๆอะพ่อแม่น่ะ มานั่งปอกผลไม้เราอุ้ยลูกกลับบ้านดีใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราเราไม่ได้แบบขอบคุณแล้วก็มองข้ามหรือว่าอย่างเขาเนี่ยแค่เราเอ่ยว่าเราอยากกินอะไรเขาก็ทำกับข้าวให้เรากินอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาดูแลบางทีเราก็รู้สึกว่ามองข้ามไปแต่หลังๆเริ่มรู้สึกแบบขอบคุณนะรักจังเลยถ้าไม่มีเนี่ยแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะใช้คำพูดแล้วก็ภาษากายมากยิ่งขึ้น
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะความเป็นคุณพ่อเขาเป็นยังไงบ้างคะเขาเป็นคุณพ่อแบบไหนเอ่ย
ค่ะ เป็นคุณพ่อที่ดีมากค่ะเพราะว่า เขาดูแลตั้งตอนที่ทาราเกิดใหม่ๆค่ะหนูไม่ได้ ไม่ได้พาเขาอาบน้ำหรือว่าไม่ได้อุ้มอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นปรับปั๊มนมแล้วก็ให้นมลูกนอกนั้นเขาทำหมดเลย
โอ้
ใช่ซึ่งก็เป็นโชคดีที่เขาดูแลในส่วนอื่นๆได้
ค่ะ
อืม
ก็คือเต็มที่
อืมแต่เพราะว่าเขาทำงานเยอะด้วยแหละ
ค่ะค่ะ
คือ แป๊บเดียวเท่านั้นเองอะกลับมารับงานแล้วก็วิ่งกันแบบเช้าสายบ่ายเย็นดึกดื่นค่ำมืดเจอชมพู่ตลอดเวลา
ใช่ ค่ะด้วยความที่ไม่แพ้ท้องโชคดีอย่างหนึ่งไม่แพ้ท้องแล้วร่างกายเป็นคนแข็งแรงมากแล้วดูแลตัวเองต่อเนื่องมาตลอดตลอดเลยค่ะทำให้
ค่ะ
ตอนที่ท้องเนี่ยทำงานได้อยู่โดยที่ไม่รู้สึกแปลกหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองท้องเลยแล้วพอหลังจากผ่าคลอดเสร็จปุ๊บพอแผลหายเริ่มเดินได้หนูรู้สึกว่าหนูออกมาข้างนอกแล้วหนูได้เจอคนและได้ทำงานหนูมีความสุขกว่ากับการที่ไปนั่งแบบอยู่กับบ้านแล้วเสียเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรามีคนช่วยเลี้ยงไงคะเรามีพี่เลี้ยงเรามีตายายเรามีสามีดังนั้นเราก็มีคนแปะมือช่วยเราเยอะมาก
อืม
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำอะไรได้เหมือนปกติทั่วไปเพราะว่าพื้นฐานเราดูแลตัวเองมาดี
อืม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าดูแลในทุกๆอย่างเลยค่ะแต่ว่ามันก็มีก่อนหน้านี้ที่รู้สึกเหมือนกันในสิ่งที่เราใช้กันเป็นประจำทุกวันนะคะก็คือเรื่องของการมองเห็นต้องบอกว่า ตัวชมพู่อะเจอแสงไฟในสตูเยอะมากแสงแดดจากด้านนอกแสงไฟจากในบ้าน
ค่ะ
รวมถึงหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอโทรทัศน์ที่เราใช้เป็นประจำทุกวันรวมถึงการอ่านอ่านบท จากกระดาษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ใช้การอ่านใช้การดูเยอะมาก ซึ่งมันก็มีมีผลต่อการใช้เวลาหนักๆอ่ะมันจะล้า มันจะรู้สึกว่าเหนื่อย มันจะรู้สึกแบบ ไม่อยากดูละ
อืม
ไม่อยากอ่านละพักดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนการการสู้อ่ะระยะเวลามันน้อยลง
อืม
หนูอ่ะชอบใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ชอบแบบแต่งหน้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ที่จะจะแบบ ดูแลเขา แล้วมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ใส่คอนแทคแล้วมันแบบไม่ค่อยเกาะ
ค่ะ
คอนแทคหลุด เหมือนตามันแบบไม่มีน้ำอะค่ะเออมันก็แบบทำไมมันดูเหมือนเหมือนคอเราเวลาคอเราแห้งอะ
อืม ค่ะ
เรากินน้ำไปมันก็เฮ้ยชื่นใจชุ่มชื่นหนูว่าอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเราก็คงต้องการแบบนี้เหมือนกันคล้ายๆกันเหมือนเวลาเราเมื่อยเราก็ไปนวดให้ถูกจุดเราก็จะหายเมื่อยนะจุดจุดนั้น
ค่ะ ค่ะ
หนูว่าดวงตาของเราก็คงต้องการอะไรเช่นนั้นเหมือนกันนะคะพอเริ่มรู้สึกโอ้เราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองหนูก็เลยมาเจอตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่า Wellness Iberry Plus คุณผู้ชม
ค่ะ
นี่เป็นตัวที่ชมพู่ดูแลมาเนิ่นๆก่อนหน้านี้เลยค่ะทำให้ปัจจุบันนี้ไม่มีเรื่องให้กังวลแล้วพอรู้สึกดีกับตัวเองปุ๊บปัจจุบันก็เลยส่งต่อให้กับคุณพ่อคุณแม่ทานด้วยและคุณสามีรวมไปถึงวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็มาเชิญชวนคุณผู้ชมให้เปิดใจแล้วก็ลองมาใส่ใจดูแลอวัยวะส่วนนี้ของคุณดูนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เป็นประจำจริงๆโปรวันนี้นะคะต้องบอกว่า Wellness Iberry Plus นะคะสี่กล่องหนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะร้อยสายแถมฟรี Wellness วิตามินซีไปเลยอีกสี่ขวดหนึ่งขวดมีหกสิบเม็ดนะคะราคารวมทั้งหมดถ้าต้องจ่ายนะปกติ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทแต่วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะโทรมาก่อนที่ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะหรือว่า แอท ที วี Direct หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะฟรีค่าจัดส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือจะมีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะมีสารสกัดถึงห้าชนิดด้วยกันนะคะใน Wellness Iberry Plus เนี่ยนะคะเป็นแคปซูลแบบนี้นะหนึ่งเลยเขามีสารสกัดจากบิลเบอรี่ค่ะ
อืม
สอง แอสตาแซนทิน
ค่ะ
สาม สารสกัดจากดอกดาวเรืองค่ะสี่น้ำมันปลาหรือว่า fish oil นะคะและสุดท้ายเลยก็คือน้ำมันรำข้าวค่ะตั้งแต่ทานเอ่อ Wellness Iberry Plus เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันอยากใช้เวลากับการอ่านบทการเล่นโทรศัพท์ได้มากยิ่งขึ้นเลยโดยที่เราแบบไม่ต้องมานั่งหยีตาหรือว่าการใส่คอนแทคเลนส์ปัจจุบันนี้ชมพู่ก็ใส่ทุกวันเลยทุกรายการเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรและปัจจุบันนี้นะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราทำงาน
ค่ะ
work from home กันเยอะมากการทำงานที่บ้านเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
หรือว่าคนที่ไม่ได้ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้ชีวิตในการดูโทรทัศน์หรือว่าขับรถ แสงแดดที่มันแยงตามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสงต่างๆเนี่ยมันทำให้มีผลระยะยาวกันหมดนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลเสียในตอนอายุมากๆแน่นอนซึ่งหลายคนเป็นลองดูรอบข้างก็ได้คนที่ไม่ได้ดูแลไม่ได้ดูแลเนี่ยนะคะก็จะเห็นถึงผลที่ตามมาเยอะมากและที่สำคัญที่ชมพู่เลือกและประทับใจเนี่ยนะคะต้องบอกว่าโรงงานก่อนเลยโรงงานนะคะผลิตผ่านการตรวจประเมินสถานที่ผลิตตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหาร
ค่ะ
จี เอ็ม พี และทานง่ายมากเป็นแคปซูลแบบนี้คุณผู้ชม ก็คือวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองค่ะชมพู่ทานตอนท้องว่าง
ค่ะ
ตอนเช้าตื่นมาก็ทานเลยหนึ่งเม็ด แล้ววันนี้โปรโมชั่นดีมากๆคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ รีบคว้า Wellness Ivory Plus นะคะ ทั้งหมด สี่ กล่อง หนึ่ง กล่องเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลด้วยกันค่ะ หนึ่งร้อย สายแรกนะคะ แถมฟรีไปอีกค่ะ Wellness วิตามินซี สี่ ขวด หนึ่ง ขวดนี่มี หกสิบ เม็ด ตอนนี้วิตามินซีมีแต่คนต้องการนะคุณผู้ชมนะ ราคารวมทั้งหมดปกติ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แต่เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นต้องรีบโทรเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์เจ็ดแปดแปด ย้ำนะคะ กดเลยค่ะ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์เจ็ดแปดแปด หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ แอท ที วี Direct หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้ ต้องบอกว่าราคานี้นะ ฟรีค่าจัดส่ง แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ ว่าจะเอาช่วงไหนนะ โปรนี้ดีมากๆจริงๆค่ะ อยากให้เปิดใจแล้วก็ลองนะจ๊ะ
ซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เราทุกคนนะครับรวมถึงคนที่ตั้งใจจะดูแลสุขภาพในทุกๆรูปแบบนะครับต้องทานอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำกันด้วยนะครับรวมถึงนี่มีตัวช่วยพิเศษจากน้องชมพู่มาฝากกันย้ำอีกทีได้ไหมฮะว่ามันมีส่วนประกอบ พิเศษอย่างไร
ได้ค่ะอ่ะก่อนย้ำ
เผื่อคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังนะอาจจะบอกนะฟังเสร็จนะไป
ค่ะ
search หาว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันดียังไง
ได้ค่ะ ก่อนที่จะย้ำชมพู่ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ จะได้โทรกันติดทันนะ โปรวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า Wellness Ivory Plus นะคะ สี่ กล่อง หนึ่ง กล่องมี สามสิบ แคปซูลนะ ร้อยสายตอนนี้ไม่รู้เหลือถึงหรือเปล่านะคะ แถมฟรี Wellness วิตามินซีไปเลยอีก สี่ ขวด หนึ่ง ขวดมี หกสิบ เม็ดนะคะ ราคารวมทั้งหมดถ้าต้องจ่ายนะ ปกติ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท แต่วันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โทรมาก่อนที่ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์เจ็ดแปดแปด นะคะ หรือว่า แอท ที วี Direct หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ ฟรีค่าจัดส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย ระหว่างที่กระหน่ำโทรมาตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็จะบอกส่วนผสมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยถึง ห้า ชนิดด้วยกันใน Wellness Ivory Plus นะคะ หนึ่งเลยก็คือสารสกัดจากบิลเบอรี่ค่ะ สอง แอสตาแซนทินค่ะ สาม นะคะ มีสารสกัดจากดอกดาวเรือง สี่ มีน้ำมันปลาหรือว่า fish oil ด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำมันรำข้าวนะคะ
หลังจากที่ทานมาในตอนนั้นเนี่ยที่ทานอย่างต่อเนื่องเรารู้สึกว่ามันต่างยังไง
ต้อง ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเวลาใส่คอนแทคเลนส์หนูก็จะกลัวแล้วก็ไม่กล้าใส่อยู่พักหนึ่งแล้ว เพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่รับกับการเกาะเลยอะค่ะรวมถึงในการขับรถอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนจะแบบ หยีตาไม่สู้แสงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกได้ว่าเออ มันสามารถต่อสู้ได้มากขึ้น แล้วมันก็สามารถสบายสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้น ในการใช้การอ่านการมองหรือการดูต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสำคัญ ในการใช้ชีวิตมากนะคะ แล้วมันเป็นอวัยวะที่เราใช้กันตลอดเวลา แต่บางทีเนี่ยมองข้ามแล้วก็ละเลยที่จะใส่ใจแล้วก็ดูแลเขา
อืม
ดังนั้นวันนี้นะคะชมพู่มาแนะนำอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องใส่ใจก็คือในเรื่องของสายตานั่นเองค่ะ ย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะกับรายการนี้เท่านั้นนะคะ ย้ำเลยค่ะกับ Wellness iBerry Plus ค่ะ ทั้งหมด สี่ กล่อง หนึ่ง กล่องมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะได้แถมฟรี Wellness วิตามินซีอีก สี่ ขวด หนึ่ง ขวดมี หกสิบ เม็ดค่ะ ราคารวมทั้งหมดนะ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาท ไม่ต้องจ่ายค่ะ วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรตอนนี้เลยค่ะ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์เจ็ดแปดแปด ย้ำนะ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์เจ็ดแปดแปด หรือว่า ไลน์ นะคะ แอท ที วี Direct ค่ะ หรือว่าตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ ฟรีค่าจัดส่ง เก็บเงินปลายทางก็ได้ โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนกับ Wellness iBerry Plus นะคะ
ครับอ่ะรีบกันแบบด่วนๆเลยนะครับหยิบโทรศัพท์แล้วกดมาให้ทันนะครับสำหรับโปรดีๆแบบนี้ในรายการนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะขนาดนี้ ได้บทเรียนอะไรมาเยอะมาก
ค่ะ
วันนี้คิดว่ามุมมองความรักของตัวเองเป็นยังไงบ้าง
มุมมองความรักในปัจจุบันของหนูนะคะ ก็คือการเริ่มจากรักตัวเองให้เป็นก่อน บางทีเราเราฟุ้งซ่านไป เรามัวแต่ฟูมฟายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เห็นความ ความมีค่าของตัวเองเนี่ย คนอื่นเขาก็จะไม่ได้เห็นค่าตามเราเหมือนกัน แต่ถ้าวันหนึ่งเรากลับมามีสตินะคะ รักตัวเองให้เป็น รักครอบครัวให้เป็น เริ่มต้นวิธีคิดที่แบบว่าไม่คาดหวัง ไม่ต้องเอ่อแบกความทุกข์เอาไว้เยอะๆอะค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่บวกให้มากๆ มันก็จะสอดคล้องและเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
ค่ะ ในความเป็นคุณแม่ของน้องทารา เผื่อน้องทาราฟังอยู่ตรงนี้ และได้ดูคุณแม่อยู่
ค่ะ
คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับลูกกับความ ต่อให้เราบอกว่าความรักไม่ต้องคาดหวังแต่เราก็หวังดี
ค่ะ หวังดี
นะคะ อยากจะบอกอะไรกับลูกคะ สำหรับน้องทาราก่อน อ่า
อยากบอกอะไรกับลูกก็จะบอกว่าขอบคุณมากที่ เขาเกิดมาเป็นลูกค่ะ ขอบคุณที่เขามาในจังหวะที่ดีมากที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้กลายเป็นคุณแม่คนได้ แล้วก็มีวิธีคิดที่เปลี่ยนไป แล้วก็การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปมากๆ แล้วก็จะบอกว่ากับลูกก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือจะไม่คาดหวัง จะไม่บังคับ หรือจะไม่ตีกรอบให้เขาเป็นอะไรเลย เขามีความสุขเราก็ดีใจ แล้วก็จะดูแลเลี้ยงเขาในฝั่งเราให้ดีที่สุด แต่วันหนึ่งที่เขาจะตัดสินใจหรือว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร หนูจะปล่อยอิสระเขาในการใช้ชีวิตมากๆ แล้วเราก็จะดูอยู่ห่างๆแบบมีรอยยิ้ม แล้วก็ภูมิใจในความสุขของเขาค่ะ
ค่ะ
จากคนที่พูดได้ว่าวันหนึ่งวิ่งไล่ตามหาความรัก เรียกว่าไขว่คว้าเลยล่ะ
ค่ะ
รวมถึงวิ่งไล่ตามไขว่คว้าหาความสุขในหลากหลายรูปแบบผิดถูกไม่รู้แล้วนะแต่ว่าณวันนี้ เราผ่านพ้นรูปแบบของการไขว่คว้าหาความรักและความสุขในแบบนั้นซึ่งเคยเป็นคนติดปาร์ตี้ติดเพื่อนหนักมากมาแล้ว
ค่ะ
หลายคนอาจจะยังเป็นแบบนั้นอยู่
ค่ะ
และหลายคนอาจจะเป็นเหมือนเราในวันนั้นที่ พูดยังไงก็ไม่ได้ยิน พูดยังไงก็ไม่ฟัง ทั้งทั้งที่มีคนพยายามส่งสัญญาณกับเรามาเยอะแยะเลย
ค่ะ
ลองส่งสัญญาณเผื่อคนเหล่านั้นในวันนี้อีกสักทีในฐานะที่เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน
ค่ะ ก็อยากบอกกับทุกๆคนที่มีความรักอยู่นะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็มีค่ามากๆ แต่อยู่ที่สติในการใช้มันของเราด้วยนะคะ ชมพู่เคยเป็นคนหนึ่งที่หลายคนบอก เหตุผลต่างๆนานา มันเป็นข้อมูลที่ดีทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าพอเราเชื่อใจตัวเองเนี่ย เราก็จะไม่รับฟังอะไรรอบข้างเลย แต่ว่าวันนี้อยากให้ทุกคนนะคะ มีสติมากๆ ถามใจตัวเองดูว่าสิ่งที่คุณอยู่ด้วยปัจจุบันเนี่ย สร้างความสุข สร้างความทุกข์มากกว่า บางคนรู้ทั้งรู้ว่าทุกข์อยู่ กดดันอยู่ และไม่มีความสุข แต่เขาพยายามฝืน พยายามยื้อ พยายามจะรั้งเอาไว้ ซึ่งมันไม่มีอะไรดีในบั้นปลายแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้ใจตัวเองแล้ว มีสติแล้วเนี่ย พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และอย่าลืม ถ้ารักตัวเองเป็นปุ๊บ ก็จะมองเห็นหนทางแห่งความสุขง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ได้อะไรเยอะมาก แล้วก็ได้รู้จักชมพู่ในอีกมุมหนึ่ง นอกเหนือจากผู้หญิงที่ทำให้คนอื่นหัวเราะ วันนี้ชมพู่หัวเราะได้เต็มหัวใจแล้วเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ครับผมไม่ใช่แค่ทำให้คนอื่นหัวเราะ แต่เธอหัวเราะและยิ้มดังๆได้อย่างภาคภูมิใจกับชีวิตและครอบครัวของตัวเธอเองในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณชมพู่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณคิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของคุณนะครับ รวมถึงแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับ สัปดาห์หน้าเธอคนนี้ต้องบอกว่าเป็นที่อิจฉาของผู้หญิงทั้งประเทศ นุ่นรมิดาสกอตนะ
อืม
เราไม่เคยได้ฟัง เรื่องราวความรักของคุณนุ่นรมิดากับคุณหลุยส์สกอตมาก่อนเลย พูดได้แบบนี้เลยนะฮะว่าเอ๊ะทั้งคู่นี้เจอกันยังไง เดินทางยังไงกับความรักที่ยาวนาน และผ่านอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครเคยรับรู้หรือคิดแน่นอน เปิดใจเต็มๆที่นี่ใน Club Friday Show นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วก็เราทั้งสี่คนลาคุณผู้ชมครับ เจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุมมองความรักในปัจจุบันของหนูนะคะ ก็คือการเริ่มจากรักตัวเองให้เป็นก่อน เราฟุ้งซ่านไป เรามัวแต่ฟูมฟายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เห็นความมีค่าของตัวเองเนี่ย คนอื่นเขาก็จะไม่ได้เห็นค่าตามเราเหมือนกัน แต่ถ้าวันหนึ่งเรากลับมามีสตินะคะ ถ้ารักตัวเองเป็นปุ๊บ ก็จะมองเห็นหนทางแห่งความสุขง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
เพราะรักก็คือรัก
อมรินทร์ทีวี